คะ เดี๋ยวก้อยจะมาพาทำกระเป๋าที่มันมี SZO_W2 ไม่ได้เก่งนะคะ มั่วๆไป <laughs> ก็มาที่แอปนี้เลยที่มีรูปหน้าสิงโตนี่เนาะ หมาจิ้งจอกมั้ง อ่ะ ก็เข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย มันก็มี ก็เราก็สมัครเสร็จจน ก็กดจนได้รูปกระเป๋ามานี่แหละค่ะ ก็เอาตัวนี้คัดลอกมา คัดลอกมันเสร็จ ก็ไปใส่ เนี่ย แอปนี้ โดยที่เราไปที่มุมบนขวาใช่ไหม แล้วเราก็เลื่อนมาล่างสุดเลย จนเจอเครื่องหมายบวก ปึ๊บ แล้วก็วางไปที่ตรงนี้เลยเนาะ วางเสร็จตรงนี้ก็คือ SZO_W2 ใช่ไหมคะ นี่ วาง อันนี้ก็เอา 7 ไปใช่ไหมคะ นี่เสร็จแล้วก็มาที่ What is custom token <laughs> กลัวสะกดผิด ก็อ่ะนะคะ ก็มาที่แท็บ table to ไปนี่ add ไป ก็จะเห็นมันมี 1 2 ก็ข้อมูลประมาณนี้นะคะ 3 4 5 อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย แต่ว่าที่ก้อยมากดต่อคือที่ข้อมูลที่ 4 เนาะ สเต็ปที่ 4 เนาะเนี่ยที่ก้อยเห็น ก็จำได้ว่าก็กดที่ Coin Market Cap กดเข้าไปตรงสีน้ำเงิน นี่มันก็โหลดระหว่างโหลดก็เลื่อนดูโน่นดูนั่นดูนี่ไปเฉยๆนี่เนาะ ดูแบบไม่ค่อยเข้าใจหรอก แล้วก็มากดที่เสร็จสิ้น แล้วก็บันทึก แล้วมันก็โผล่มาหน้านี้ให้เลย สรุปแล้วก็จะกลับไปดูนะคะ ก็จะมีหน้านี้ 2 อันละ 2 อัน เห็นไหมคะเนี่ย แต่ว่าก็จะลบไปอันหนึ่งเนาะ ไม่แน่ใจว่า